You're staying here, COJ Podcast. This is a station of knowledge sharing.
สวัสดีท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ COJ Podcast Special ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชนกับดิฉันนางสาวศณิฏา จารุภุมมิก นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษ ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านปรัชญาอยู่ประเสริฐ ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแพ่ง ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกรณีศึกษาทางแพ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในศาลยุติธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยสามารถที่จะใช้กับคดีทางแพ่งได้ในทุกกรณี แล้วก็สำหรับในคดีอาญาก็จะใช้กับคดีอาญาที่ยอมความได้นะคะ
ครับ
สำหรับในประเด็นวันนี้นะคะ ก็เป็นคำถามของประชาชนที่ส่งเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ของทาง COJ Channel ทาง YouTube ของสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ เป็นประเด็นที่เราก็เคยได้ยินข่าวกันเป็นประจำ แล้วก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมหลายครั้งนะคะ อย่างกรณีที่1ค่ะท่านเป็นกรณีซื้อบ้านจากกรมบังคับคดีแล้วผู้อยู่อาศัยเดิมไม่ยอมย้ายออกนะคะ แล้วก็มีการฟ้องขับไล่กัน ทีนี้ทางประชาชนนะคะก็สอบถามมาว่าในกรณีนี้สามารถที่จะยื่นไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้หรือไม่คะ
ครับ เรื่องนี้คงเป็นเรื่องของการพิพาท ในทางแพ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็ในการที่ไปซื้อเนี่ยเราก็มีวิธีการถ้าไม่ออกก็คงต้อง ขับไล่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ มีการในชั้นบังคับคดีเนี่ยก็อาจจะมีการขอให้ ออก หมายจับ
ค่ะ
ตัวผู้ที่ไม่ออกแล้วก็บริวาร ได้ แต่อย่างไรก็ตามคดีแพ่งเนี่ย มันก็สามารถที่จะมาเจรจากันได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาเจรจาแล้วก็ ทำยังไงที่จะเขาออกไปนะครับ อาจจะมีการขอระยะเวลาหรือว่ามีการใช้ ค่าอาจจะมีค่าขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีกรณีอย่างนั้น
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่ามาเจรจาเนี่ยดีที่สุด เพราะหลายเรื่องที่เราเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปจัดการเองไปไล่เองโดยที่ไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าพนักงานบังคับคดีไปแล้วก็เกิดปัญหาที่ขั้น
ค่ะก็เหมือน
<laughs> ทำร้ายกันถึงแก่ความตายได้เพราะนั้น
ค่ะถึงแก่ความตายใช่ค่ะก็อย่างเหมือนในกรณีที่เคยว่าได้ยินข่าวมาว่ามีการเหมือนไปไล่กันเองแล้วก็มีการยิงสวนกันกลับมาก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
อืม ครับ ใช่แล้วก็เสียหายทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
คือไม่ได้ใช้ บ้านอีกคนก็ไปอยู่ในบ้านหลังใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจรจาเนี่ย ก่อนฟ้องเนี่ยมันเป็นเรื่องก่อนที่จะ มาฟ้องใหม่นะครับ ก็ได้ทั้งที่มาเจรจากันที่ศาล ในขณะเดียวกันในชั้นบังคับคดีเนี่ยก็อาจจะไปเจรจากัน แล้วก็เพราะว่า ตัว คนซื้อเนี่ย ถ้าซื้อจากกรมบังคับคดีก็สามารถไปขอให้ศาลออกหมาย จับแล้วก็ให้ บุคคลนั้นออกไปได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คงเป็นกรณีที่ให้คำแนะนำเพราะว่าการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องมันจะอย่างน้อยๆมันก็ รวดเร็วไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็ ความสัมพันธ์ก็เป็นอันดีในขณะเดียวกันก็อาจจะ ลดปัญหา บางอย่างที่มันรุนแรงมากขึ้นนะครับมาคุยกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็แนะนำว่าอาจถ้าเกิดว่าเจรจากันเองเนี่ยอาจจะไม่สะดวกหรือว่ามาให้ทางศาลเนี่ยมาช่วยเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยได้อันนี้ก็จะดีกว่า
ครับเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นกลางถ้ารุนแรงเรามีทั้ง
ค่ะ
ตำรวจศาล
ค่ะ
เรามีทั้งรปภ.ที่จะช่วยการปัญหานี้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะว่ายิ่งถ้า
ค่ะ
คู่พิพาทบางฝ่ายอารมณ์รุนแรงและระงับไม่ได้แล้วก็เกิดความเสียหายนะครับก็อาจจะเกิดเรื่องที่โศกนาฏกรรม ได้ครับ
ค่ะ ก็ในประเด็นต่อมานะคะก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะค่ะก็เชื่อว่าเป็นปัญหาคลาสสิกของคนในทุกระดับนะคะยิ่งในช่วงเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอยู่ในขณะนี้นะคะการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดูปกติธรรมดาไปเลยนะคะอย่างเช่นในกรณีนะคะลูกหนี้บอกว่าจะจ่ายหนี้ให้นะคะแต่ก็เลื่อนเจ้าหนี้มาตลอดนะคะไม่ยอมชำระหนี้ตามกำหนดสามารถมาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในศาลได้หรือไม่คะ
ครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ช่วง 2540 11 12 เนี่ยเรามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ใช้เรื่องการเจรจาไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยก็เลยเกิดเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ในศาลทั่วประเทศมาจนทุกวันนี้ แล้วก็ในช่วง 2562 63 เนี่ยเรามีปัญหา วิกฤต โควิดเข้ามาเสริมอีกด้วย นะครับงานบางอย่างทำไม่ได้
ค่ะ
ร้านอาหารเปิดไม่ได้โรงแรม เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็โรงงานจำนวนมากก็มีการพัก นะครับปัญหาที่คดีที่เข้ามาศาลเนี่ยจำนวนมากก็เกือบจะ2ล้านเรื่อง
ค่ะ
นะครับคดีที่มากๆก็เป็นคดีแพ่งอยู่ด้วยนะครับ มีคดีที่เกี่ยวกับหนี้ กู้ยืมบัตรเครดิตนะครับตลอดจนเช่าซื้อรถเช่าซื้อบ้าน
ค่ะ
นะครับตรงเนี้ย แล้วก็หนี้ที่เงินกู้ <laughs> ปกติเนี่ยทำยังไงที่จะเข้ามาเจรจานะครับก็ถ้าเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ยมันก็จะได้สามารถพูดคุยกันเจ้าหนี้คงต้องการเงินส่วนลูกหนี้คงต้องการระยะเวลาออกไปหน่อยทำไงที่จะหาเวลาที่มาตรงกันที่เหมาะสมนะครับแล้วขณะเดียวกันถ้าทำสัญญาประนีประนอมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตกลงทำสัญญาเนี่ยมันก็ยังมีผลให้ศาลที่จะ พิพากษาตามสัญญาประนีประนอมแล้วก็มีผลบังคับได้ถ้าไม่ชำระก็อาจจะถูก
ค่ะ
บังคับคดีนะครับก็ต้องเข้าไปถูกยึดทรัพย์ขายทอดตลาดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อชำระหนี้อันนี้ก็จะเป็นมีบทบังคับให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วในขณะเดียวกันก็ทำให้ลูกหนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีวินัยทางการเงินมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คงเป็น
ค่ะ
คำตอบว่าก็มา <laughs> ไกล่เกลี่ยได้แล้วไกล่เกลี่ยแล้วยอมแล้วเนี่ยออกไป
เชิญได้นะคะ ค่ะ
ถ้าเกิดนั่นก็ยัง ขยับมาไกล่เกลี่ยได้ตลอดเพราะว่าตอนนี้นโยบายท่านประธานศาลฎีกาเนี่ยไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเป็นที่พึ่งแรก
ค่ะ
แล้วเราก็ทำทั้งระบบทั้งก่อนฟ้อง แล้วก็ในศาลทุกชั้นศาลนะครับมีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
คู่พิพาทแล้วก็จบได้จำนวนมากหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
ดีนะเรื่องในเรื่องบางเรื่องเขาจบออกไปเขาได้ไปทำงานนะครับแล้วก็แม้แต่คดีครอบครัวที่เจรจากันแล้วก็จบลงไปได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีแม้จะหย่ากันหรือจะกลับไปอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็ได้ในขณะเดียวกันคดีที่เกี่ยวกับมรดก
ค่ะ
นะครับ อันเนี้ย พี่น้องกันหรืออะไรกันก็กลับไป แบ่งปันกันแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็
ค่ะ
ไม่เกิดปัญหาของสังคมต่อไปอันนี้ก็คงเป็น ก็ใช้ไกล่เกลี่ยอีกแล้วครับเข้ามาจัดการ
ได้หมดเลยนะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเราไป ตกลงกันนอกศาลอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเจ้าหนี้กับลูกหนี้ถ้าเกิดว่ามีการบิดพลิ้วกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาฟ้องกันใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นเข้ามาสู่ระบบ
ก็ต้องฟ้องตามสัญญาประนีประนอมแต่ตอนนี้มีกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ที่แม้แต่พระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาท2562เนี่ยก็สามารถไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ข้อพิพาทนอกศาลได้ในคดีทุนทรัพย์ที่ไม่สูงนัก
ค่ะ
นะครับและคดีอาญายอมความได้ส่วนในศาลเนี่ย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง20 ตรีเนี่ยเราสามารถไกล่เกลี่ยทุนทรัพย์อย่างไ
ค่ะ จำกัด
ม่จำกัดทุนทรัพย์นะครับแต่เฉพาะอย่างยิ่งคดีแพ่งจำนวนมากขณะนี้แม้แต่ที่ศาลเองก็มีทำการไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ก็แต่ละวันก็มีมายื่นไม่ใช่คดี หมื่นสองหมื่นนะฮะบางอันเป็นสิบสิบล้านหรือก็เป็นร้อยล้านก็ยังมาเจรจาแล้วเขาทำธุรกิจนะไม่ว่าเรื่องการก่อสร้างการค้าขายเนี่ยเขาก็กลับไป
ค่ะ ค่ะ
มีความสัมพันธ์
ที่ดีต่อกัน
<laughs> ที่ดีต่อกันทำการค้าขายต่อกันซึ่งมันส่งผลที่ดีต่อ
ค่ะ เพราะว่า
สภาพเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่าสู้คดีกันอย่างที่บอกอะยังไงก็ต้องเสียค่าขึ้นศาล
ค่ะ
ต้องเสียค่าป่วยการ
ค่ะ
ให้นักกฎหมายนะครับถ้ามาคุยกันซะก่อนแล้วก็ทำยังไงขอเวลาผ่อน ปนกันไปก็จบกันได้เจ้าหนี้ก็ได้เงินกลับมาก็ไปทำธุรกิจต่อ
ค่ะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คงยังเหมือนเดิม
ก็ยังมีลูกค้า
ค่ะ
นะครับถ้าเราฟ้องร้องกันเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่แพ้ชนะก็คงไม่ค้าขายด้วยกันและก็คงไม่ทำธุรกิจร่วมกันนะครับอันนี้ก็คงเป็นข้อดีอันที่อยากจะให้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับประเด็นสุดท้ายนะคะก็เป็นคำถามที่มาจากคอมเมนต์ใน YouTube นะคะเขาบอกว่ากรณีไกล่เกลี่ยค่าสินไหมทดแทนกรณีถูกรถชนนะคะแล้วก็ถูกบริษัทประกันของคู่กรณีประวิงเวลาแล้วก็ละเมิดสิทธิ์ในการจ่ายค่าสินไหมแบบนี้นะคะสามารถนำไปขอไกล่เกลี่ยที่ศาลได้หรือไม่คะ
ที่ศาลเนี่ยก็มีหลายเรื่องนะฮะ ก็คุยกันบางทีเนี่ยมีทั้งผู้ที่ ประมาท
ค่ะ
ผู้ที่ละเมิดที่กระทำให้เกิดความเสียหาย ในขณะเดียวกันก็มีบริษัทประกัน
ค่ะ
นะครับบริษัทประกันเนี่ยบางเรื่องก็จะมี ทุนทรัพย์ที่จำกัดตามวงเงินที่ประกันนะครับอันนี้ก็มีการเจรจาใช้การเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้นะครับแล้วเข้ามาแล้วคุยกันที่จะหาทางออกยังไงได้ว่าเราอาจจะให้ได้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยการประกันเนี่ยเขามีวงเงินเท่านี้บริษัทประกันยอมจ่ายเท่านี้
ค่ะ
แต่ส่วนที่เพิ่มเติมมาเนี่ย บางครั้งตัวผู้ กระทำผิดนะฮะตัวลูกหนี้ที่ถูกฟ้องเนี่ยก็อาจจะต้องจ่าย
ค่ะ
ในส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับตามความเสียหายที่ แท้จริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าไม่เยียวยาบางครั้งในบางเรื่องเนี่ย มันส่งผลกระทบตอนที่
ค่ะ
ศาลพิพากษามีอยู่เรื่องหนึ่งฮะ ประมาทแล้วประกันภัยจ่ายมาแล้วก็เต็มวงเงินนะแต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
ตัวผู้เสียหายเนี่ยไม่จ่ายเยียวยาเพิ่มเติมเลยแต่เขาเสียหายมากเขามีพิการมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับท้ายที่สุดเรื่องนั้นศาล สูงลงโทษ ไม่รอการลงโทษ ปกติแล้วการเยียวยาเนี่ยมันเป็นการที่บรรเทาผลร้าย
ค่ะ
ศาลจะ มันมีทางอาญาอยู่ด้วยซึ่งศาลเอาไปใช้ในการประกอบในการดุลพินิจในการที่จะรอการลงโทษให้ คุมประพฤติห้ามขับรถหรือบริการสังคมอย่างหลายเคสที่เราเห็น นะครับบางเรื่องก็อาจจะจำ เพราะพฤติการประมาทมากแต่บางเรื่อง ก็ให้โอกาสเพราะว่า มันอาจจะเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วก็ให้เขากลับไป สู่สังคมแล้วก็ไปสร้างประโยชน์กับสังคมต่อไปนะครับอันนี้
ค่ะ
ก็คงต้องนะฮะแต่ก็ต้องไปดูนิดนึงว่าเรื่องละเมิดมันต้องใช้เวลาฟ้องใน1ปี
ค่ะ
เรื่องคดีอาญานั้นเนี่ยมันจะต้องมีเวลาอยู่ไหมนะฮะอันนี้เราก็อาจจะต้องดูเพราะส่วนใหญ่พอเกิดเหตุเนี่ยมักจะไปแจ้งความ
นี่ค่ะก็เป็นคำถามต่อมานะคะเขาบอกว่าหรือว่าต้องไปที่สถานีตำรวจก่อนเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเข้าเดือนที่4แล้วนะคะก็ยังไม่มีการติดต่อรับผิดชอบจากคู่กรณีเลย
ครับ ครับ นะฮะ พอเดือนที่4 มันอาจจะ ถ้าเป็นคดีบางอันเนี่ยปกติเมื่อก่อนเนี่ยประมาทเนี่ยมันจะยอมความเป็นความผิดต่อแผ่นดินนะครับแต่พรบ2562เนี่ย
ค่ะ
ในชั้นสอบสวนก็มีการไกล่เกลี่ย
ค่ะ ได้
ได้ถ้าปฏิบัติตามผ่อนชำระเสร็จ
ค่ะ
ก็ไม่ต้อง ส่ง ฟ้องดำเนินคดีก็แจ้งพนักงานสอบสวนแจ้งพนักงานอัยการได้อันนั้นก็มีอีกส่วนหนึ่งแต่ถ้าในทางแพ่ง
ตรงนั้นได้เลย
มาเราก็สามารถที่จะศาลก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยให้ได้นะครับถ้าจบในทางแพ่ง
ค่ะ
นะครับก็ไม่ติดใจดำเนินคดีแพ่งทั้งทางอาญาต่อไปแต่ถ้าคดีนั้นตายมันเนี่ยมันยอมความไม่ได้แต่ถ้า25462เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาให้ประมาทสามารถที่จะ ประนีประนอมได้นะครับโทษจำคุกที่ไม่เกิน3ปีอย่างเนี้ยเราก็คงต้องเลือกใช้ดูนะครับถ้ามาทางแพ่งก็มาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้
ค่ะ
ก็ขอยืนยันว่า อยากให้ประชาชนรู้ให้มากๆเพราะเรามองว่าทุกคนต้องรู้กฎหมาย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นหรือไม่ หลายคนที่ เรียน หนังสือจบปริญญาตรีจบปริญญาโทบางทียังไม่รู้เลยฮะกฎหมายพวกนี้แล้ว ชาวบ้านนะครับเนี่ยอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ให้รู้ให้มากถ้ามีข้อพิพาทไม่ว่าเรื่องการกู้ยืมเงินเรื่องการซื้อบ้านเมื่อกี้หรือเรื่องคดีประมาทซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะรถเราเยอะ
หมดเลย
<laughs> แล้วเรา ก็อุบัติเหตุเยอะไม่ว่ารถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับเรามาเจรจากันชดใช้ค่าเสียหายกันแล้วก็เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างวินัยทางการจราจร
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็จะ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะฮะเพราะว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องมัน รวดเร็วสะดวกทำที่ไหนก็ได้ค่าใช้จ่ายไม่ต้องแล้วมา
ค่ะ
ที่ศาลเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ มีน้องๆนิติกรนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยมีผู้พิพากษา ที่จะช่วยดูนะครับว่าเจรจากันเนี่ยเป็นไปโดยชอบไหม แล้วก็แม้แต่สัญญาประนีประนอมเนี่ยถ้าตกลงกันแล้วศาลก็ดูด้วยแล้วก็ บังคับแล้วก็เรามีผู้ประนอมที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์สูงนะฮะหลายท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นนายแพทย์เป็น
ค่ะ
<laughs> ทั้งตำรวจ
ค่ะก็มีหลายทุกวิชาชีพนะคะค่ะ
ก็ มีทุกวิชาชีพนักการบัญชีนะครับแล้วประสบการณ์ อย่างที่บอกเราทำไก่เกลี่ยมาตั้งแต่2542 4142 หลายท่านมีประสบการณ์20กว่าปีแล้วเพราะนั้นการไกล่เกลี่ยก็จะเป็นมีประสบการณ์แล้วก็ขอให้ มั่นใจว่าผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ย จะมีความเป็นกลางก็คือเป็นคนกลางที่อยู่ เข้ามาช่วยทั้งสองฝ่ายนะไม่ได้ไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าการไกล่เกลี่ยเป็นไปด้วย ความยินยอม
ค่ะ
เราสามารถจะเดินออกจากการไกล่เกลี่ยถ้าเราไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยได้เลยใครบังคับข่มขู่ <laughs> เราไม่ได้
ก็ไม่ได้ ค่ะ
นะครับอยู่ที่การตัดสินใจของเราเองเราสามารถที่จะตัดสินใจ จบ
ตรงนี้ไม่ไกล่เกลี่ยต่อ
ข้อพิพาทได้เองหรือว่าจะ
ได้เองค่ะ
ตกลงกัน
ค่ะ
ได้เองแล้วก็จบออกไปนะครับก็รักษาสัมพันธ์ระหว่าง คู่พิพาทอย่างน้อยหลายเรื่องที่เราเห็นเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนบ้านเห็นไหมฮะบางเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคุยกัน
ค่ะ ไม่รู้เรื่อง
มันคุมไม่ได้นะฮะกลายเป็นคดี
ใหญ่โตขึ้นมาค่ะ
ใหญ่โตขึ้นไปถึงศาลฎีกาได้
ค่ะที่ยิงกันหรืออะไรกันอย่างนี้นะคะที่ปัญหามันก็เกิดมาจากเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยบางเรื่องอาจจะง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดไกล่เกลี่ยในศาลก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย
นะครับ น่าใช่ใช่ครับ อืม อืม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็มีเจ้าหน้าที่ให้บริการถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้ทางศาลทั่วประเทศนะคะ
ใช่ ใช่ ครับศาลเป็นที่พึ่งแรก
ค่ะ
เป็นเพื่อนของประชาชน
ค่ะ
ทำยังไงที่จะช่วยสร้าง ความสงบสุขหรือสันติสุขให้เกิดกับสังคมก็คงเป็นหน้าที่ ของศาลด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าตัดสินไปแล้วก็ต้องมีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ฝ่ายหนึ่งชนะ
ค่ะ
นะครับความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ดีนะครับนั่นขอให้เป็นที่พึ่งสุดท้าย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะในเรื่องของกรณีศึกษาทางแพ่งนะคะในวันนี้หากท่านผู้ฟังนะคะมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในศาลยุติธรรมนะคะก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะทางทีมงานก็จะนำมารวบรวมแล้วก็พูดคุยกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านปรัชญาอยู่ประเสริฐผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแพ่งที่มาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับกรณีศึกษาทางแพ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องค่ะก็อย่าลืมติดตาม COJ Podcast Special ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชนใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ